สวัสดีครับผมนัทนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ KAZZ Challenge นะครับ มาดูกันว่าผมจะได้คำอะไร หมาป่า อ่า หมาป่านะครับก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นหมานะครับ แล้วก็อยู่ในป่านะครับ แต่ว่าอาจจะตัวใหญ่กว่าหมานิดหน่อย แต่ว่าแต่มันคือหมานะครับ ที่อยู่ในป่า แล้วก็ <laughs> แล้วก็มันจะมีเป็นฝูงนะครับ มันชอบอยู่กันเป็นฝูงครับ แล้วก็มันจะชอบล่าเหยื่อครับ มันชอบกินกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ กินกินเนื้อครับมันเป็นสัตว์กินเนื้อครับ มันไม่กินพืชครับ มันไม่ใช่วีแกนนะครับ มันมันเป็นสัตว์ <laughs> มันก็จะกินกินกระดูกบ้างอะไรบ้างครับ แต่มันจะตัวใหญ่มากเลยครับ เหมือนเอ่อแล้วก็หมาป่านะครับ มันจะอยู่ในป่าครับ คนก็ไม่ค่อยจะเลี้ยงกันหรอกครับ แบบหมาป่า มันก็คือมันจะมีมันจะมีจ่าฝูงครับที่เรียกว่าอัลฟานะครับ แล้วก็ส่วนลูกน้องจะชื่อว่าเบต้านะครับ ส่วนสวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจบแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ